อ่ะวันนี้มาเล่น Nioh
ไปทางตะวันออกไกลคือซิงปังกู ดินแดนที่เต็มไปด้วยพระราชวังสีทองและอัญมณีที่ส่องประกาย
รีบมา
กบไล่คาน ผู้ปกครองจักรวรรดิดิบังโกส่งกองทัพใหญ่ไปที่นั่น แต่นักรบแห่งซิงปังกูใช้หินมหัศจรรย์เพื่อสร้างการป้องกันที่แข็งแกร่ง การเดินทางของมาโคโปโลบทที่ หก หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แอมมริตา
Amrita.
บางคนก็เรียกมันว่า
Some call it a miraculous stone.
หินวิเศษ
The Philosopher's Stone.
บ้างก็ เรียกมันว่าศิลานักปราชญ์
The Queen of England remains locked in combat.
ราชินีแห่ง อังกฤษที่ถูกขังอยู่ในการต่อสู้นั้น
With Spain,
กับพวกสเปน
the country where the sun never sets,
ประเทศ ที่พระอาทิตย์ไม่เคยตั้งอยู่เลยนั้น
for control of the entire world.
หวังแค่ เพียงจะควบคุมโลกนี้ไว้เท่านั้น
Her forces
ราชินีที่กำลังทหารของเธอเริ่ม น้อยลงนั้น
weakening with every battle. The Queen and her inner circle turned to divination and alchemy,
ราชินีและที่ปรึกษาของเธอจึง หันไปพึ่งการพยากรณ์และการเล่นแร่แปรธาตุ ว่าจ้างโจรสลัดอย่างพวกเรา
hiring pirates like us to find Amrita for them.
เพื่อตามหาแอ มมาริตราไปให้กับตน และ ด้วยพลังนั้น
With that power,
พวกเขาจึงเอาชนะกองกำลังเรือไร้พ่ายของสเปนไปได้
they managed to defeat the invincible Spanish Armada.
แต่ตอนนี้พวกเขาต้องรักษา
But now it's
ความลับของเรื่องนี้เอาไว้
to keep their methods a secret.
ความตายกำลังมาหานาย ดูเหมือนว่า
It seems death won't stop chasing me.
ความตายจะไม่หยุดไล่ล่าฉันนะ
ยังไงวะ <laughs> ยังไงวะ เปิดประตู ตามไปตามไป เฮ้ย ต่อยได้ อืม
ข้าควรจะหนีในตอนที่มีโอกาส
เดี๋ยว มันให้มันมันให้สู้ใช่ไหมเนี่ย ไปไป นี่ล็อกตัว เออ เฮ้ยกันได้ อืมตีน <laughs> มันล้มมันล้มเออ ใส่อาวุธนะ นี่
ข้าเดาว่าตัวเจ้าเองเท่านั้นที่จะช่วยตัวเจ้าเองได้
ไปแล้ว อ้าวได้ชุด ดูหน้ากูเนี่ย <laughs> เฮ้ย ว้าวเอาเฮ้ยแล้วมีกูอะ เดี๋ยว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  อาวุธกูอะ เฮ้ยอย่าอาวุธกูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ เอา เอาแตกเลย เอา วิ่งวิ่งวิ่ง อ่าแก้มือ มันนี่เออ ชงเชงชงเชง เออเออ เฮ้ยอืม มีกูเห็นคน เฮ้ยวัยรุ่น เฮ้ย เฮ้ยหนี จะแทงหัวแทงหัวเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย เดี๋ยวของมาใส่ <laughs> มันเข้มอ่ะ ของฉันนี่ เฮ้ย มันคืออะไรวะที่นั่งสมาธิไง เหมือนเซเกโร่ป่าวะ เออเออ อือฮ่ออือฮ่อ เอ้ยไม่โดนหรอก อืม อืมเช็คไฟครับพี่เฮ้ยนี่มันรู้ดีจังเลย เดี๋ยวได้ขวานมา เปลี่ยนเปลี่ยน นี่ไง เออ เจอขวานกู เฮ้ย มีของมีของเก็บกูจะเก็บให้หมดเลย
พวกเราคงจะเอาแอมริต้าไปจากประเทศนี้ได้ไม่มากนักหรอกนะเคเล
จ๊ะเอ๋
นั่นนะสิพวกโจรสลัดมันก็จ้องจะเอาไปเหมือนกัน การตายของผู้นำญี่ปุ่น
ช่างแม่งไปแล้ว
จะเป็นการจุดชนวนของสงครามนี้ และนั่นมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะฉกฉวยแอมริต้าไป เมื่อการประหารในวันพรุ่งนี้เริ่มขึ้น
ขอตั้งหน่อยเฮ้ย
เราจะเริ่มตามหาแอมริต้าทันที
เก็บประกอบ
และด้วยแอมริต้าเราจะสามารถบดขยี้สเปนให้ราบคาบได้ นี่อาจจะเป็นหนทางสู่การครองโลกเลยก็ได้
เฮ้ย
วันที่อังกฤษจะยิ่งใหญ่ใกล้มาถึงแล้ว
มันดูเบาๆไงไม่รู้อ่ะ นั่นเป็นสองสามร้อยเอง
แต่ว่าราชินีที่รักของเราเนี่ยกลับคิดว่าอเมริกาก็เหมือนกับอัญมณีทั่วไปธรรมดา ดูเหมือนมันจะได้เปรียบกว่าถ้าเรารักษาสภาวะสงครามนี้ไว้ เราไม่มีทางได้อเมริกาถ้าเราไม่ได้หลั่งเลือดหรอกนะ
กูมาถูกทางปะเนี่ย ถูกแล้ว ถูกแหละ เออฟันมาก่อน เอ๊ะ ห้องเดิมปะวะ ไม่น่าใช่ ไอ้ห้องเดิมนี่หว่า เพิ่งกลับมาห้องเดิมทำไม เฮ้ยกูหลงเดี๋ยวเปิดมาก็หลงเลยอะไรวะเนี่ย
Twenty minutes later.
อืม มานี่ไง เฮ้ยเจอแล้วใช่ป่าวะ เฮ้ยใช่แหละ เหี้ยถ้ายังหลงอีกที่หมายเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเล่นกันละ นี่แหละนี่แหละ เจอแล้วทางออก อืม เอ้ย ทุบอะไรพี่ไม่เปิดไม่เอา จะเล่นด้วยตัวเอง ขอเก็บของกัน โอ้ยฝนตก อืม frame rate กู เฮ้ยอะไรอะ นี่มาดิ โอ้ยมันง้างไวกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม อืม ง้างไวเหรออ้ายหลังหลังหลัง เปลี่ยนอาวุธเลยเปลี่ยนอาวุธด่วนเลย เออ เฮ้ยหลบไม่ทันอ้าแตก <laughs> ยาว
A few moments later.
<laughs> รอบที่สี่ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามาเอามา เออสู้อย่างลูกผู้ชาย อ๋อ ไอ้ อื้อหือ เฮ้ย แทงแม่งไอ้สุดยอดตายแล้วตัวหนึ่ง เรื่อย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 เออ เออเออเออแป๊บแป๊บแป๊บ อืม เฮ้ย หยุด ป้องกันอ้าไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง อยู่นะ เออ โอ้ย เฮ้ยตรงนั้นมันมีมันมีทางเนี่ยเออ ลองไปดูหน่อย
ดูเหมือนว่าข้าจะสามารถหลบหนีจากหอคอยนั่นได้ แต่ข้าจะขึ้นไปยังไงล่ะ
อ๋อ คือไม่ต้องสู้ก็ได้นี่หว่า แม่งอ้อมเข้ามาก็ได้ โอ้จบละ จะสู้มันทำไมเนี่ย ยังไม่สู้
พวกมันได้ใช้สัตว์ประหลาดนั่นสู้ในสงคราม พวกเราก็คงจะหมดความหมายแล้วล่ะ และร่างกายนั่นแบ่งออกเป็นสองร่าง โอ้พระเจ้า นายต้องการให้ข้าจัดการจริงๆแล้ว การสังหารศัตรูที่ไม่มีทางสู้ นี่เหรอคือสิ่งที่มันต้องการให้เราทำในฐานะที่เรารับใช้องค์ราชินีและเมืองนี้นะ วิลเลียมทางนี้
ตัวเราชื่อวิลเลียม เฮ้ย อ้าว บอสไฟแล้ว ขี่หายแล้ว ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อีฝันตูด บอสจริงไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ ทำไมมันบางขนาดนี้ บางเป็นกระดาษเลย จะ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 เฮ้ย เฮ้ย สเต็ป สเต็ป ฟันเข้าไป เอ้ย ทำไมบอสมันไก่จังวะ
ฮ่า เจ้านั่นเอง ชายที่มีวิญญาณผู้พิทักษ์อยู่ ถ้าข้าตาย ความลับของศิลามันก็ต้องตายไปพร้อมกับข้าด้วย ให้ข้าแสดงให้เจ้าเห็นดีกว่าว่าศิลานักปราชญ์นั้นน่ะ สามารถทำอะไรได้บ้าง จงดูให้ดี มันได้เวลาประหารเจ้าแล้ว
อ้าวเชี่ย มีเฟสสองด้วย มันก็ว่าทำไมมันกากากชอบกล เอาแล้วไงกู หลบ ฟันฟัน เอ้ยโอ้ยไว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  หลบ เออไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง อุ้ยอุ้ย อย่าอย่าอย่าแดกเรื่อยๆอ่ะ มีไปมีเท่าไหร่กูก็แดกหมดอ่ะ เอ้ยเหวี่ยงเหรอเหวี่ยงเหรอตบได้ เดี๋ยวมันจะเหวี่ยง เอ้ยไม่เหวี่ยงว่ะ มีไว้ เชี่ยมันคืออะไรวะ
โอ้ จะทำได้ดีนี่ ทำสำเร็จจนได้นะ
อ่ะโดนดูดไปแล้ว โดนดูดไปแล้ว
เอาละ ภูตตัวนี้มันจะนำทางข้าไปสู่อาณาจักรทองคำ ความตายนั่นคือหนทางเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่